ครับผมมื้อนี้ก็ ฉีดยาข้าวโพดนะครับ ใส่ยาหนอน บวกปุ๋ยไปนำครับ กำลังสิเติมยาเนาะครับเนาะ ข้าวโพดเกือบ ตอนนี้ก็สี่สิบแปดวัน ฉีดหนอนบวกปุ๋ย ทุกมื้อนี้ก็ สะดวกสบายนะครับเฮ็ดไร่ ยุคใหม่สมัยใหม่ เฮ็ด ง่ายครับทุกมื้อนี้ ฉีดยาก็ใช้โดรนเนาะ นี่ ไร่ประมาณไร่ละร้อยนะครับ อ้ายชายทางบ่เปื่อย ข้าวโพด สี่ สี่สิบแปดวัน ถ้าถ้าได้รุ่นนี้เบิดนี่คือสิ ดีแรงครับนี่ ลำใหญ่ๆแบบนี้นี่สมบูรณ์ครับ ถ้าได้เบิดไร่นี่ สบายใจเลยนะครับ สนใจโดรนก็ติดต่ออ้ายชายมันไปนะครับ ไอ้วูดดี้โดรนการเกษตร ครับเบอร์ติดต่อเพิ่นข้างหลัง เช็คระบบครับเช็คระบบ เนี่ยครับ มองหันนั่นบ่ลง เขาไปตกขี้ตมก่อนอัดหูบ่ลงเป็นเอือดเตือดอยู่อะ พามาเบิ่งหน้าจอ ผมขอบคุณที่รับชมครับ